สายรุ้งที่พวกเรารู้จักกันประกอบไปด้วย 6 สี คือแดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง เรียกเป็นอักษรย่อได้ว่า ROYGBV สังเกตไหม เราไม่ได้พูดถึงสีคราม เพราะไม่รู้ว่ามันมีสีครามจริงหรือเปล่า แต่ดูดีๆก็ไม่มีสีม่วงนะ เพราะสีสุดท้ายมันคือสีน้ำเงินเข้มส่วนสีที่อ่อนกว่าตรงนี้เราเรียกว่าสีฟ้าอมเขียวหรือไซแอนแล้วทำไมเราไม่พูดกันว่าสายรุ้งมีสีแดง ส้ม เหลืองเขียว ฟ้าอมเขียวและสีน้ำเงิน แทนการบอกว่าในสายรุ้งมีสีม่วงและสีครามหรือจริงๆ แต่ก่อนเราเคยเรียกแบบนี้แล้วก็ลืมไป ย้อนกลับไปในยุคของไอแซคนิวตันเขาใช้ปริซึมแยกสีของสายรุ้งได้ออกมาทั้งหมด 7 สี คือสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีฟ้าคราม และสีม่วงไวโอเลตซึ่งสีน้ำเงินของนิวตันที่จริงแล้วคือสีฟ้าอมเขียว ซึ่งชวนให้นึกถึงสีของท้องฟ้าแสนสดใส ส่วนสีที่นิวตันเรียกว่าสีม่วงไวโอเลตอาจได้มาจากกวีบทเก่าว่า Roses are red, violets are blue ก็คือกุหลาบสีแดง ดอกไวโอเลตสีฟ้า ส่วนสีคราม สีที่งอกออกมาเป็นสีที่ 7 มีที่มาจาก อาจเป็นเพราะอยากทำให้จำนวนสีเท่ากับจำนวนโน้ตดนตรีโดเรมีฟาซอลลาทีก็เป็นได้ ส่วนสีม่วงปกติ สีม่วงแดง และสีชมพู 3 สีนี้ไม่ได้อยู่ในสายรุ้งอยู่แล้ว เพราะเป็นสีที่เกิดจากการผสมกันระหว่างสีแดงและสีน้ำเงิน ซึ่งสองสีนี้ต่างก็อยู่คนละฝั่ง จึงไม่มีส่วนไหนที่จะมาทับซ้อนกันได้บนสายรุ้ง ดังนั้นย้ำกันอีกทีว่าในสายรุ้งไม่มีสีม่วงและสีชมพู แต่ส่วนที่อยู่ปลายๆของสายรุ้งคือสีน้ำเงินเข้มที่นิวตันเรียกว่าสีม่วงไวโอเลตตั้งหากแต่สาเหตุที่เรามองเห็นสีม่วงอยู่ในสายรุ้งบางทีอาจจะเป็นภาพลวงตา ถ้ามีสีน้ำเงินในปริมาณน้อยถูกล้อมรอบด้วยสีที่สว่างกว่า ตาเราก็เลยมองเห็นเป็นสีม่วงนั่นเอง แต่จะว่าไปแล้วก็มีโอกาสที่สีม่วงและสีชมพูจะเกิดขึ้นได้จริงในสายรุ้ง เพราะสายรุ้งเกิดจากละอองน้ำทรงกลมแต่ละสีก็จะถูกแสงแดดสะท้อนกลับไปกลับมาที่ขอบทรงกลมหลากหลายขนาด พอมารวมๆกันทำให้เห็นเป็นแถบสีต่างๆที่ขอบ แต่เพราะแสงเป็นคลื่น บางครั้งอาจมีการหักเหและสะท้อนแสงจนเกิดเป็นรุ้งหลายชั้นได้ ซึ่งวงแหวนที่ชัดที่สุดเราเรียกว่ารุ้งปฐมภูมิ และรุ้งด้านบนที่จางกว่าเรียกว่ารุ้งทุติยภูมิ ส่วนวงอื่นๆ ภายในรุ้งปฐมภูมิเรียกว่า Supernumerary Rings ยิ่งเม็ดฝนมีขนาดเล็กก็จะยิ่งช่วยให้เห็นสีของรุ้งชัดขึ้น และถ้าเม็ดฝนมีขนาดพอดี สีแดงของวงแหวนอื่นๆ ก็จะไปผสมกับสีน้ำเงินของรุ้งปฐมภูมิ และแล้วแดงกับน้ำเงินก็ผสมกันกลายเป็นสีม่วงนั่นเอง เห็นทีคงต้องเพิ่มความหมายของสีม่วงในสายรุ้ง ลงในกวีบทเดิมว่า Rose are red, violet are blue and purple is of supernumerary hue สวัสดีครับ นี่พี่ๆทีมงานเด็กดี 4.00 จากเว็บไซต์ dekd.com ถ้าน้องๆถูกใจ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนถัดไปด้วยนะครับ ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะ